จบครบเรื่องงานครัว ทำกินทำขาย อิ่มอร่อยประหยัดไปกับช่อง Asia Food Secrets ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secrets นะคะ วันนี้อุ๋ยก็มีเมนูน้ำพริกมาฝากค่ะ น้ำพริกปลาทูแห้งค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบกันเลยค่ะ วันนี้นะอุ๋ยก็จะใช้เป็นปลาทูสองตัวค่ะ ตัวก็ประมาณสักเดี๋ยวอุ๋ยซื้อมาเข่งเนี้ยห้าสิบบาท นี่นะไซส์ห้าสิบบาท แล้วก็มีพริกแดงจินดา พริกชี้ฟ้าแดง หอมแดง แล้วก็กระเทียมปอกเปลือกค่ะ ทุกอย่างให้เราปอกเปลือกเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นกระเทียมหอมแดงค่ะ ปอกเปลือกไว้เลยค่ะ แล้วก็พริกชี้ฟ้าก็จะหั่นเป็นแว่นๆเนาะนี่เลยค่ะ แล้วก็พริกแดงจินดาค่ะสำหรับใครไม่ทานเผ็ดสามารถปรับเพิ่มลดปริมาณของพริกได้เลยนะ ใครไม่ทานเผ็ดก็อาจจะใช้พริกแดงจินดาลดปริมาณลงและเพิ่มเป็นพริกชี้ฟ้าแดงแทนค่ะ เพราะส่วนของพริกชี้ฟ้าแดงจะให้สีสันที่สวยงามแต่ไม่เผ็ดนะ ส่วนพริกแดงจินดาแน่นอนค่ะ ก็จะมีรสชาติออกเผ็ดค่ะสำหรับใครทานเผ็ดจัดมากไม่จำเป็นต้องใส่พริกชี้ฟ้าก็ได้นะ ให้ใช้เฉพาะพริกแดงจินดาอย่างเดียวก็ได้เหมือนกันเลยค่ะ ส่วนของกระเทียมค่ะอุ๋ยก็จะใช้ประมาณสองหัวค่ะ แล้วนำมาปอกเปลือกเลยนะ แล้วก็หอมแดงค่ะสิบกลีบค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ นี่ค่ะสำหรับใครไม่มีกระทะเหล็กสามารถใช้กระทะบ้านๆได้เลยนะ เหมือนกันค่ะ แต่ว่ากระทะเหล็กเขาจะให้ความร้อนที่เร็ว เวลาเราคั่วมันจะสุกและเหลืองได้เร็วกว่าเท่านั้นเองนะ มันก็ค่อนข้างที่จะสะดวกนะสำหรับเวลาเราต้องการความร้อนที่แบบสม่ำเสมอนะ ให้เราใส่พริกแดงค่ะ ลงไปเลยนะ และเติมน้ำลงไปเล็กน้อยค่ะ นี่นะ เดี๋ยวเรารอให้เขาสุกค่ะ หลังจากที่น้ำงวดแห้งนะ เขาก็จะเริ่มที่จะไหม้เป็นสีดำแบบนี้แล้วนะ ให้หมั่นคนเลยค่ะ ถ้าสังเกตดูเห็นไหมว่าเขาค่อนข้างที่จะเร็วมากเลยนะ เพราะเขาจะเป็นกระทะที่ทนความร้อนได้ดีมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ให้เกรียมแบบนี้นะ เสร็จแล้วค่ะ เราตักออกเลยค่ะ นี่ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นหอม แล้วก็กระเทียมค่ะ เติมน้ำลงไปค่ะ นี่ค่ะ คั่วให้เกรียมเลยค่ะ ต่อไปนะเราจะมาย่างส่วนของปลาทูค่ะ ให้ใส่น้ำลงไปเล็กน้อยค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราย่างปลาเสร็จแล้วนะ เราก็มาแกะค่ะ วิธีการแกะปลาทูนะแบบง่ายๆเลยนะ ให้เราค่ะ ดึงส่วนของครีบข้างๆออกก่อนเลย แล้วเราก็ใช้มือเนาะ แบะออกแค่นี้เองค่ะ นี่ปลาตัวนี้มีไข่ด้วย ใส่กระเทียม พริกแดง แล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงนะ แล้วก็พริกแดงจินดาค่ะ หอมแดงให้ใส่เกลือลงไปเลยค่ะ ลดการกระเด็นนะ นี่ค่ะ หลังจากเราตำพริกกระเทียมและหอมละเอียดแล้วค่ะ ใส่ปลาทูลงไปเลยค่ะ ให้เราชิมรสเอานะ ถ้าเกิดไม่เค็มให้เราเติมเกลือ แต่ถ้าเกิดปลาทูมีรสชาติออกเค็มอยู่แล้วนะ ก็อาจจะพอดีแล้วเนาะ ไม่ต้องเติมเกลือแล้วค่ะ นี่ค่ะ เรามาตัดรสค่ะ ด้วยน้ำตาลทรายไม่ต้องเยอะนะ นี่ค่ะ ประมาณสักสองช้อนชาพอค่ะ เพราะส่วนใหญ่ปลาทูนี่จะมีรสชาติออกเค็มๆหน่อยๆอยู่แล้วเนาะ แล้วทานกับผักเราก็ต้องให้รสชาติเข้มข้นหน่อยนะ และบีบมะนาวลงไปเลยค่ะ เราบีบมะนาวไม่ต้องการความเปรี้ยวนะ เราต้องการตัดรสค่ะ ให้รสชาติกลมกล่อมนะ และมีความหอมของมะนาวค่ะ อาจจะมีรสชาติออกเปรี้ยวอ่อนๆนะ ไม่ได้ถึงขั้นเปรี้ยวนะ เพราะเมนูนี้ค่ะ ให้เป็นรสชาติเค็มนำค่ะ ตำให้ละเอียดเลยนะ นี่ค่ะ เราก็จะได้น้ำพริกปลาทูแห้งค่ะ นี่ค่ะ สำหรับน้ำพริกปลาทูป่น ถ้าชอบคลิปนี้ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ